วันนี้มาดูหุ้นประจำวันศุกร์กันนะครับ ก็อาทิตย์นี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะครับ โดยเฉพาะ OTO เนี่ย
อืมครับเดี๋ยวเรามาดู OTO กันตอนท้ายนะ
เออ
ตอนนี้ก็วันศุกร์วันนี้ก็จริงๆไม่ใช่เฉพาะ OTO นะจริงๆตัวเซ็ตเองจริงๆเนี่ยทั้งวันเล่นกันไปรถไฟเหาะเมื่อวันนี้
โอ้โห สวิงจัดเลยครับวันนี้
ครับอ่าอ่ะมาดูกันก่อนดูอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับเซ็ตวันนี้เนี่ยสรุปสุดท้ายเนี่ยปิดลบอยู่บวก หนึ่งจุดแปด จุดแทบจะอยู่คงที่นะ แต่ว่าทั้งวันขึ้นไปบวกถึงอีกสิบจุดลงมาลบต่ำสุด สิบเอ็ดจุดสอง จุดเอาละพี่ก็ดิ เริ่ม ห้าหมื่นแปดพัน กว่าล้านเนี่ยเอาดูกราฟแต่ก็เห็นไหมตรงนี้ บวกขึ้นไปสิบจุดไปจุดลงมาลึกสุดนะสิบเอ็ดจุดแค่นั้นแต่ว่าถ้าโดยภาพรวมจริงๆเนี่ยเป็นลักษณะของการดิ้นรนพยายามจะยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบนะ อี เอ็ม เอ ห้าสิบอ่าตรงนี้ก็กลับตัวกลับตัวแล้วก็ย่อลงมาย่อลงแต่พักตรง อี เอ็ม เอ ห้าสิบเนี่ยไม่ยอมหลุดก็เป็นสัญญาณที่ดีนะมีแนวโน้มมีโอกาสที่เขาอาจจะพยายามจะเลือกจะเป็นขาขึ้นสำหรับเซ็ตนะครับ
ครับ
ทีเรามาดูของหุ้นหุ้นแต่ละตัวนะวันนี้ตัวไหนเข้าตรงเข้าตาเพื่อนๆกันมาบ้างครับตัวไหนครับ
มาตัวแรกเลยครับ คิสก่อนเลยครับ
คิสนะครับคิสริจูหวานไม่คิสคิสนะครับ
จะหวานไหม
อ๋อโอ้ถ้าทรงนี่หวานครับข้อแรกคิสนะเขามาจากเพิ่งขึ้นจาก low มาไม่ไม่นานแล้วขึ้นเสร็จมีการกลับตัวกลับตัวแล้วก็เรียกว่า break high อีกรอบสองรอบในขึ้นย่อยเป็นเทรนด์แล้วแล้วก็ออกผ่านทะลุต้านยืนเหนือต้านตรงนี้ได้แล้วด้วยครับขึ้นมาเจอตรง lower high ที่เป็นแนวต้านเดิมด้วยนะครับสำหรับคิสเมื่อวานเนี่ยพักวันเดียวแล้วเบรกกินยืนเหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าด้วยสวยครับตัวนี้สวยนะครับแต่ว่าโดย Dow Theory เนี่ยถ้า Dow Theory เขายัง stop loss ยังอยู่ตรงตรงที่เดิมนะตรงประมาณ หกจุดศูนย์ห้า บาทตรงนี้ครับส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านใกล้ๆเนี่ยครับแนวต้านไปมองนี่ถ้าส่งมาแบบนี้แนวต้านไปมองแต่ เจ็ดจุดห้า ได้เลยตรงนี้ครับตรงแท่งนี้ซึ่งจะเป็นต้านใกล้ๆกับ อี เอ็ม เอ สองร้อยพอดีนะครับตรงนั้นเลยแต่ว่าขึ้นมาแบบนี้ถามมีโอกาสย่อไหมตรงนี้แนวโน้มที่จะไปต่อจะมีสูงกว่าย่อนะเดี๋ยวขอดู time frame คือถ้าดู divergence ก็แข็งแรงด้วยนะ
โอ้ volume
ดูหกสิบอีกนิดนึง
volume แข่ง ไปต่อ
หกสิบนาทียิ่งไล่ดีนะไล่แบบนี้มีสิทธิ์ไปต่อเตรียมตัวไปต่อได้เลยหกสิบนาทีนะก็สวยคิดทีนี้ stop loss นี่ถ้าสมมติเขาสามารถยืนนะวันจันทร์นี้เปิดมาแล้วก็สามารถยืนขึ้นไปปิดตลาดยืนเหนือ เจ็ดจุดสอง ได้ stop loss จะถูกเลื่อน Dow Theory ถูกเลื่อนขึ้นมาอยู่นี่นะครับประมาณ หกจุดเจ็ด ตรงนี้เลยครับ stop loss จะถูกเลื่อนขึ้นมาตื้นเลยครับคิดสวยๆมาพร้อม
ครับ
divergence เลยนะครับตัวนี้ขอดู week สิ week เป็นยังไงอ้าว week ก็มี divergence พร้อมแล้วด้วยนะสวยครับเป็นหุ้นต้นเทรนด้วยนะมีสิทธิ์ไปได้พอสมควรในแบบนี้นะครับก็ดูว่าถ้าผ่าน อี เอ็ม เอ สองร้อยเมื่อไหร่ก็สนุกแล้ว volume ก็เริ่มเห็นว่าแท่งเขียวเป็นไง volume แท่งเขียวนี่หนาขึ้นสูงขึ้นนะแท่งแดงเขาไม่มากแบบนี้ทรงแบบนี้สวยครับ
ที ไอ พี เอช ครับ
ที ไอ พี เอช นะครับ ที ไอ เอช นานๆดูทีเคยไม่เคยดูเลยซ้ำตัวนี้
ไม่เคยดูด้วย
โอ้ที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ นอกจากโซนล่างไม่พอเนี่ย volume เห็นดู volume นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีการเนี่ยชุดนี้มาจาก low เห็นไหมชุดนี้จากหลังจากลงมาทำ low เสร็จเนี่ยพี่ก็ไปขาเดียวเลยนะแล้วย่อสั้นๆ แล้วขึ้นต่อแล้วก็ย่อไปไหน low นะครับพักสวยนะครับทรงนี้พักแล้วก็เบรกด้วยสำเร็จแล้วด้วยวันนี้นะครับต้องบอกว่าทรงมาสวยทีเดียวสำหรับทิปแล้วก็เรียกว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ย up ทรง upside เนี่ยในทางที่นี่เข้าเหลือเยอะนะอาร์คุ้มอ่ะ
อ๋อ
เรามาดูว่า Dow Theory เขาอยู่ตรงไหนนะครับ Dow Theory ถ้า Dow Theory อยู่นี่ครับตรงที่ทำเป็น double bottom ประมาณ สี่สิบสองจุดห้า ตรงนี้ครับตอนนี้ สี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ สี่สิบสองจุดห้า เป็น stop loss คือดูภาพตรงนี้ถ้าเกิดมันหลุดตรงนี้ไม่สวยเลยเห็นภาพไหม
อือฮึ
ถ้ามันลงมาต่ำเลยไม่สวยงั้น stop loss สี่สิบสองจุดห้า cut เลยตรงนี้นะถ้าหลุดไม่สวยงั้นถ้าไปแต่ต้านอยู่ไหนต้าน low high ตรงนี้ก่อนเนี่ย low high ใกล้ๆกับประมาณสักสี่สิบเจ็ดบาทตรงนี้ครับต้านใกล้ๆตรงนี้นะครับจากทิปสวย อาร์ คุ้มทรงแบบนี้นะครับแต่ อาร์ คุ้มก็แปลว่าย้ำอีกทีนะ อาร์ คุ้มแปลว่าหลุด stop loss cut นะครับ เข้าไหมครับจากคุ้มค่าจะเริ่มเป็นคุ้มค่าแล้วกันนะ คือคุ้มราคานี้ครับก็ไม่กล้าครับ เอาเรากูว่าตรงนี้คือหลุดเวสและแต่ไปมันนี่ลงมา low เลยเห็นไหม
ครับ
งั้นต้องปล่อยก่อนนะถ้าหลุดตรงนี้ครับตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับโอ้โหขวัญใจช่องเราเลยตัวนี้ดูกันบ่อยครับฮานะครับ
ดูกันบ่อยแล้วเงียบหายไปนานคือก็ลงมาเนี่ยเนี่ยลงมาจากสิบกว่าบาทนะเนี่ยโซนเนี่ยหกสิบห้าบาทลงมาไม่เยอะลงมาเหลือเท่าไหร่ทำไมทำโลสามบาทนะ
กลับหน้าหลังตัวเลขนิดเดียว
เออ แต่หลังจากทำเร็วชุดนี้มีการกลับตัวเรียบร้อยแล้วก็คลื่นย่อยเป็นเทรนแล้วนะครับครับเป็นเทรนแปลว่ามีการ break high เกินสองครั้งครับ higher low มาตลอดทางด้วยแล้วก็ไต่ อี เอ็ม เอ สิบลักษณะเนี่ยตอนนี้ใกล้ขึ้น อี เอ็ม เอ สิบอ่ะขึ้นเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยได้แล้วด้วยตอนนี้ตัดเหนือผ่าน อี เอ็ม เอ ห้าสิบนะครับแล้วก็ตัวราคาขึ้นไปยืนเหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าพักอยู่เหนือแปดสิบเก้า สองสามวันแล้วนะแล้ววันนี้จริงๆแม้ว่าลักษณะเป็น hammer แดงเล็กๆก็จริงแต่ว่าเป็นแดงบวกนะตัวเนี้ย
อืม
เออแดงเหมือนขั้วแบตเตอรี่แดงบวกเลย แดงจริงแต่เราถูกเนี่ยงั้นทรงแบบนี้ทรงแบบนี้สวยเป็นการเอ่อเรียกว่าย่อย่อจริงๆย่อเพื่อไปต่ออีกแบบนี้นะครับแล้วก็แบบเนี้ย stop loss stop loss ถูกเลื่อนขึ้นมาอยู่ที่ตรงนี้โซนนี้ stop loss ครับอยู่ตรง สี่สิบสี่จุดห้า stop loss อยู่นี่ครับ
ครับ
ลึกนี้ไม่ลึกนะไม่ลึกนะ สี่สิบสี่จุดห้า ไม่ลึกไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปแล้วไงตัวของแนวต้านรู้ไอแข็งแข็งแรงอยู่ตรงโซนแถวๆ ห้าสิบจุดห้า ตรงนี้เลยนะครับต้านแข็งแข็งตรงนี้รออยู่นะเพราะว่าเคยเป็น double triple top แล้วก็ร่วงเลยตรงนี้นะนั้นลักษณะแบบแบบนี้นักเรียนรุ่นของเราจะเคยเรียนมาก็คือที่เคยสอนว่าคือโซนแบบนี้พอเป็นแบบนี้ร่วงลงมาตรงนี้ก็โซน supply ครับเนี่ยโซนนี้โซน supply โซน supply แปลว่าช่วงไม่ผ่านแล้วร่วงนะโซน supply แต่โซน supply ถ้าร่วงจะกลายเป็นโซน demand ก็คือโซนรับที่แข็งแรงลงโซนนี้แล้วเด้งแรงนะโซน demand ครับ
อาจารย์
ตัดการนะสวย
แอบแอบเอาในคอร์สมาสอนงี้เลยเหรอ
เออนะรู้เหลือปล่อยจะไม่เหลือไว้ทำมาหากินแล้วเนี่ย
อ่า ถ้าใคร
ใครอยากเรียนอย่าลืมเออใครอยากเรียนอย่าลืมนะสแกนข้างล่างได้เลยนะ
อ่า
คอร์สเรียนไม่ในออนไลน์เรียนคอร์สเรียนนี้เคยสอนให้บันทึกการสอนสดไว้เป็นวันนะ
สอนอะไรบ้างอาจารย์ในคอร์สนี้
จริงๆอะไรเนี่ยเนี่ยที่บอกว่าแท่ง hammer เป็นยังไงแท่งเขียวเป็นไงทิ้งไส้บนไส้ล่างเป็นยังไง pattern ที่ว่าเป็นยังไงพวกเป็นต่างๆที่ตีมามีมีความหมายอะไรแล้ว Dow Theory คืออะไรเวิร์กช็อปให้ฝึกพร้อมในคอร์สเลยนะครับเรียนกันเรียนที่ไหนไม่นี่
อ่า เรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ เรียนออนไลน์ก็สามารถเรียนได้ทันทีนะครับ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่ทุกคนสะดวกเลยนะครับ
นี่เรียนกี่โมงกี่ไหนก็ได้นะครับสงสัยถามได้
เออ
เรียนตอนไหนถามตอนนั้นแต่จะตอบตอนที่ตอบได้นะครับตีสองตีสามถามเลยแต่ไม่แตกนะ
ใช่ มี มีมาแล้วนะครับ ถาม ถามตอนตีสามเนี่ย
เออ ทิ้งไว้ได้ดีก็ได้คำถามไม่เป็นไรแต่เราจะตื่นมาตอบอีกที
<chuckles>
อ่าแล้วราคาเท่าไหร่นี้ตอนนี้
อ่า ราคานะครับ ตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นช่วยลดค่าไฟจากของทุกคนอยู่นะครับ ก็จาก สองหมื่นสี่พัน เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ
เนี่ยไม่ใช่สองนาทีเลยมันคิดว่าสักกันนะแต่ใครจะยิ่งเลิกผิดเกินมาสักตัวอันนี้ไม่ว่าอะไรก็ขอบคุณนะ
ใคร ครับ ใครบอกว่าโอ้ยลดเยอะราคาน่ากลัว ไม่เป็นไรครับผมยินดีรับราคาเต็มครับ <chuckles>
อ่ะครับแต่โดยของฮานะนี่เรียกว่าค่อนข้างแข็งแรงนะ
อืม
volume ตาม Dow Theory volume เขา volume ซื้อเขารับดีในขณะที่ย่อนี่ย่อด้วย volume แห้งๆแบบนี้สวยครับไม่น่าเรานะ stop loss ไม่ได้เลือกได้วางแผนเทรดได้ตัวนี้ครับ
PTTGC ครับ
วันนี้เล่นของใหญ่สองตัวนี้อ๋อคือ divergence เขาพร้อมมาจาก low ที่ไม่ไกลมากมายนะครับ low ก็อยู่ตรงโซนแถวๆสามสิบสี่จุดเจ็ดห้านะครับ low เขานะครับลงไปทำ low ตัวนี้แล้วก็เป็น pattern ที่ลักษณะคล้ายๆ inverse head and shoulder นะครับแล้วก็เด้งขึ้นมาสวยก็คือลักษณะเป็นการพอขึ้นไปปั๊บใกล้ๆ อี เอ็ม เอ ห้าสิบเขาย่อลงมาก่อนย่อเสร็จลงมาพักตรง อี เอ็ม เอ สิบสวยตัวนี้ครับวันนี้ทิ้งไส้ลงไปตรงแถว สามสิบเจ็ดจุดห้า ราคาเดิมซึ่งย่ำไว้หลายครั้งแล้วไม่ยอมหลุดตรงนี้เป็นแนวรับที่แข็งแรงเลยนะงั้นสปอร์ตถ้าใช้สวยๆจริงๆเนี่ยจะใช้ตรงนั้นก็ได้หรือใช้แนว gap ที่เป็นแนวต้านเดิมที่เปลี่ยนเป็นแนวรับคือ สามสิบหกจุดห้า ตรงนี้ตรงแนว gap นี้นะครับก็ไม่ลึกไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะสวยส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านที่เราอยู่ก่อนก็ตรงเดิมที่เคยเป็น double top แล้วร่วงก็คือตรง สามสิบเก้าจุดห้า ก่อนนะแนวต้านซึ่งจะไปใกล้ๆ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ พอดีกับ PTTGC คือตัวใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขึ้นกันขยับกันรุนแรงเลยมากนะเขาเคลื่อนตัวละมา
โอ้นี่ก็ นี่ก็เยอะแล้วนะ
เออนะนะครับสวยสวยทรงก็นี่มาสวยวางแผนเทรดได้เช่นกันกับตัวนี้ครับเพราะว่าย่อลงมารับแล้วนะครับตัวนี้แบบนี้มารยาทงามมารยาทงามย่อย่อแบบนี้ครับ
TFG ครับ
TFG นี่เช่นเดียวกันมีลักษณะ divergence แล้วก็ volume ตาม Dow Theory มาแล้วด้วยนะเขียวมากกว่าแดงนะครับส่วนใครที่ใช้พวกแพลตฟอร์มที่มันมีกราฟที่มันมี
วอลลุ่ม ไว
volume analysis เออไปไปดูเลยว่า volume แต่ละช่วงเนี่ยแรงซื้อหนากว่าแรงขายมากไหมนะครับตัวนี้มีการกลับตัวแล้วเช่นเดียวกันนะครับมีการกลับตัวแล้วก็ย่อลงมาย่อลงมาพัก อี เอ็ม เอ สิบแล้วเริ่มวิ่งแล้วนี่จังหวะนี้จังหวะนี้นะครับนักเรียนที่เคยเรียนรุ่นกับเราจะรู้ว่าจังหวะนี้เขาเรียก buy on dip โซนนี้ครับโซน buy on dip
อื
อ่านี่แปลว่าหุ้นขาขึ้นแล้วแล้วย่อย่อไม่หลุด stop loss แล้วเริ่มเด้งอ่านเนี้ยส่วนในจังหวะสวย คือจริงๆเย็นเนี้ยถ้าใครเฝ้าอยู่ก็น่าสนใจเลย วันจันทร์ถ้าเปิดแล้วไม่ไม่ไม่กระโดดไกลๆเกินไปนะ ซึ่งโดยพฤติกรรมของเขาเนี่ย TFG เนี่ยแม้จะหุ้นขายกงขายไก่มีปีก แต่เขาไม่ค่อยกระโดดกันไกลมากนะนานๆทีมีกระโดดลงแรงๆเลย
<laughs>
แล้วก็ไกลแบบไก่ไก่ปีกไม่ เมินนกเออแต่กระโดดลงไม่ไกล รอบนี้ไม่มีอะไรตรงนี้ครับแล้วถ้าไม่เปิดกระโดดไกลมากนะน่าสนน่าสนตัวนี้นะครับแต่แนวต้านก็อยู่ใกล้ๆนิดนึงกับประมาณนี้แนวต้านใกล้ๆก่อนว่าดูแถว
ครับ
สี่ จุดตัวนี้ สี่จุดเจ็ดสี่ ตรงนี้ว่าเขาทะลุไหมนะครับแนวต้านตรงนี้ ถ้าชนแล้วทำท่าจะไม่ผ่านก็อาจจะเป็นช่วงที่ต้อง take profit กันก่อนก็ได้ TFG ส่วน stop loss stop loss Dow Theory ยังอยู่ที่เดิมนะครับเพราะว่าเบรกไปแล้วไม่เบรกไม่เบรกใหม่ก็ สี่จุดสามสอง ก็เช่นกัน stop loss ก็ไม่ลึกมากเช่นกันสำหรับ TFG ครับ
ครับ
ไว้อยู่ครับ
OTO ครับ
OTO ทีเด็ดครับเด็ดชีพแล้วเลยพี่
<laughs>
ครับเทคนิคตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าใครบางคนที่ถ้าไม่ไม่เข้าใจกันมาเทคนิคเนี่ยครับแรงแรงแรงน่ารับเดี๋ยวนี้ลงแรงไหมเนี่ย กำลังขึ้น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 แล้วลงทิ้งแบบเนี้ยคือทิ้งทีเดียวหลุดหลุดหลุดเอ่อหลุด higher low เนี่ยวันเดียวหลุด higher low แบบนี้ต้องบอกว่าผิดปกติแล้วนะเรามาดูนะนี่คือวันที่เขาทิ้ง แต่วันที่เขาทิ้ง volume เขาเขาทิ้งยังไม่ถึงอะไรมากนะ วันต่อมาวันต่อมาเรามาดูใกล้ๆนะครับมีการรับอยู่และทำท่าจะเหมือนขึ้น จังหวะนี้มีสิทธิ์เดินนะจังหวะนี้เหมือนว่าเหมือนจะ buy on dip แต่ไม่ใช่ buy on dip แปลว่าต้องไม่หลุด stop loss นะไม่หลุด higher low นะไอ้นี่มันทิ้งหลุดมาสามวันเห็นไหม
ครับ
หรือไม่ใช่จังหวะที่เข้า แต่ตัวตัวที่จะเดินเจ็บตัวได้คือตัวนี้ครับ
อืม
โดยที่ทิ้งไส้ยาวข้างล่างเหมือนตัวทีเหมือนไม้กางเขนตัวนี้ไหม
ครับ
เออตัวเนี้ยเหมือนแท่งปฏิเสธเลยอ่ะอันพอแต่สมมติเห็นแท่งแบบนี้ใช่ไหมแท่งแบบนี้ถ้ามันปฏิเสธจริงวันต่อไปเนี่ยถ้ามันปิดแล้วลงไม่ลึกหรือเริ่มเปิดบวกวันนั้นไล่ได้เห็นนี่ปิดปิดไปทำท่าใช่ด้วยนะใช่ปะทำท่าใช่ ถ้าเก็บตรงนี้เก็บไว้ตรงนี้เสร็จวันต่อมายังต่ำกว่าอีกหน่อยวันนี้ต้องต้องระวังแล้วมีส่งแดงเตือนใหม่แท่งตัวนี้แท่งเตือนเลยแท่งนี้แท่งนี้ถ้าเป็นพวกลูกเสือเลยลูกเสือไหมบอกระวัง
อา
วันทยาครับตรงนี้มาแล้วนะมึงตรงนี้
คือไอ้ตอน
นั้น
ไอ้ตอนช่วงที่แท่ง แท่งกางเขนเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วนี่กำลังมารุมมาตุ้มกับเรื่องของ Stark กันอยู่ ระหว่างนั้น OTO เนี่ยก็เริ่ม เริ่มออกอาการละ
เออ
อ่า
เดี๋ยวจะลองไปเจาะดิว่ามันมีอะไรเพราะหลังจากนั้นสุดเนี่ยเขาลากแท่งนี้หลุด อี เอ็ม เอ สองร้อยเลย
หลุด
ลากตีหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อยก่อนจะลากเราจะเห็นว่าตัว อี เอ็ม เอ สิบเริ่มตัดตัดผ่าน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าลงแล้วนะตรงนี้โซนนี้เริ่มตัดผ่านแล้วนะก็ตัดผ่านเป็นสัญญาณเตือนที่น่ากลัวมากแล้วคือหลุดแปดสิบเก้าหลุดห้าสิบสำคัญไปแล้วตรงนี้ต้องเพ่นแล้วครับถ้าใครเพ่นแท่งนี้ไม่ทันก็ต้องเพ่นตอนนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ไงสมมติถ้าจับไปตอนนี้นะไอ้ตอนเนี้ยถ้ามันลงมาแรงเร็วทำใจไม่ไหวหวังมันเด้งพอมันขึ้นเนี่ยสงสัยมันจะขึ้นรอแป๊บนึงมันดันลงมาตรงนี้ใช่ไหมเออก็เลยไม่ปล่อยตรงเนี้ยแต่วันนี้หลุด อี เอ็ม เอ สองร้อยเติมที่สองร้อยแล้วเริ่มเทลงมาแบบนี้นะครับตรงนี้นะครับสัญญาณตรงนี้ก็คือต้องบอกว่าโกยเถอะโยม อย่าอยู่เลยถ้าไม่อยู่ถ้ายังอยู่แล้วเนี่ยฟลอร์แล้วก็ทำสี่ฟลอร์แต่เนื่องกี่วันเนี่ยพี่นี่
ห้าวัน
ห้าวัน
ห้าฟลอร์
พอ อืมห้าฟลอร์ติดต่อกันแล้ว auto นะครับซึ่งแบบนี้บอกว่าเวลาลงคิดว่าลงแรงแล้วมันยังแรงได้อีกนะมันยังลงได้อีก
อืม
นั้นถ้าสัญญาณกลับตัวไม่มาอย่างเงี้ยสัญญาณกลับตัวไม่มีเลยเห็นไหมไม่มีแล้ว volume เห็น volume volume เทขายกันนำรุนแรงแบบนี้นะครับมันต้องมีอะไร inside ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับเราต้องระวังการเทรดความรู้สำคัญมากๆนะครับการเข้าลงทุนความรู้สำคัญมากๆบางคนคิดว่าง่ายเล่นหุ้นวันไหนแดงซื้อเพราะหลังแดงมันต้องเขียวมันไม่ใช่ไฟจราจรนะพี่ มันแดงแล้วมันแดงต่อมาก็เขียวมันบางเนี่ยแดงแล้วแดงอีกตัวยังแดงอ่อนและแดงอีกและแดงได้ด้วยแดงได้อีกวันอีกมันแดงได้ต่อเนื่องเรื่อยๆเห็นไหมครับมันอย่าไปแดงแดงเป็นเขียวนะไม่ใช่นะ ครับ
นะครับ ก็มีนักเรียนหุ้นของเราหลายคนนะครับ มาแอบสารภาพนะครับ ว่ามีเงินไปดอยครับ <laughs> แต่ไม่ ไม่ยอมเรียน สุดท้ายเพราะว่าดอยสูงนี่แหละถึงยอมมาเรียน
หลังจากจ่ายค่ากางเต็นท์บนดอยแล้วพร้อมใจเลยต้องยอมจ่ายตังค์ซื้อตั๋วสองแถวลงดอยกันละ
เออ
นะครับอันนี้คือมันแนวรับอยู่ไหนแล้วล่ะตอนนี้ลองดู time frame week เข้ามาจากตรงไหนนะมีมีต่ำกว่านี้นี่เนี่ยเขาเริ่มลงใกล้ๆตรงเอ่อตอนนี้โซนเป็นโซนที่เป็นโซนเคยเป็นโซน demand เดิมนะก่อนขึ้นมาแต่ time frame week ของเขานะลงมาโซนนี้แล้วก็ oversold มากแล้วด้วยถ้าหลุดตรงนี้ก็จะลงไปหานู่นเลยครับโซนประมาณแถวๆ หนึ่งจุดหก เลยโซน หนึ่งจุดห้า อยู่แถวๆนี้เลยแล้วต้องบอกว่า หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก นี่หมายถึงหายไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะจากตรงนี้นะต้องบอกว่าความรู้มาสำคัญแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือบอกเนี่ยตัวนี้มันเหมือนไม่ต่อให้ขายก็อาจจะขายไม่ทันนะพี่นี่
โหยาก
นะฝั่งนี้ไม่มีเลยมีแต่เด็กเลยไหม
เอ้ยแต่มีแต่มีบายบายบายอยู่นะอาจารย์
เนี่ย เออ
พันหุ้นห้าร้อยหุ้นเนี่ย
คือซื้อ ที่ฟลอร์น้อยเนี่ยเก็บไว้เล่นๆบางคนจะเก็บไว้เล่นๆเนี่ยเห็นไหมซื้อเก็บไว้เล่นๆแต่ว่า
ชอบเล่นกับไฟ
คือ ไม่ตั้ง bid ไม่มีการตั้ง bid คือก็บางคนไอ้โฉบซื้อโฉบซื้อมาทาง offer เนี่ยก็ว่าซื้อที่ฟลอร์อ่ะมันซื้อแล้วสมมติวันนี้ถ้าซื้อหุ้นที่ฟลอร์ก็เชื่อว่าวันนี้ไม่ต่ำกว่ากว่านี้แหละแต่ถ้าซื้อที่ฟลอร์ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลักการนะเราจะเล่นหุ้นที่ราคาฟลอร์ถ้าฟลอร์ตอนเย็นอย่าอย่าอย่ายุ่งนะฟลอร์ตอนเย็นพรุ่งนี้ก็ฟลอร์ได้อีกแต่ถ้าฟลอร์ตอนเช้าแล้วเย็นยังไม่เลิกฟลอร์ถ้ามีคนซื้อขายนะครับอย่างมากก็ขาดทุนค่าคอม
เออ
ถูกไหม ตอนจะเล่นหุ้นที่ฟลอร์ต้องรู้ว่าฟลอร์ตอนไหนมันมีเรื่องยามของมันนะก็ต้องเข้าใจตรงนี้ โอเคหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
ก็ วันนี้มีลูกแบบก็ดีนะมีทั้งย่อมีทั้งยั่วใช่ไหม buy on dip ก็มี breakout แล้วรออะไรก็มีมีหมดสไตล์หุ้นวันนี้ที่ให้พวกเราดูนะครับส่วนใครอยากรู้ลึกๆตอนนี้ basic สำคัญก็ไปอยู่ที่การเรียนนะครับนะครับ
อ่าครับก็เข้ามาเรียนกันได้ครับ คอร์สเราแพงมาก พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โอ้นะเรียนต่อให้เรียนไม่รู้เรื่องก็ยังไม่เสียดายนะพันเก้าร้อยเก้าสิบนะ
เสียดายตังค์ที่ดอยหุ้นเถอะ จริง
เออนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ
ๆอ่าครับ ก็ใครอยากกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็สามารถกดเข้ามาได้นะครับ
ขอบคุณครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ